บ่แวบ่จักว่าแวอยู่ บ่ว่าถาผัวบ่จัก ผัวสิมาบ่จัก
ไผ
มื้อนี้วันศุกร์แม่นบ่
แม่น
แต่ไหนบ่วันศุกร์ก็สิมาอีก
มาสิมาแล้วก็สิมาลัดเฮือนเจ้านี่ล่ะ
เอ้า มื้อนี้ก็กินแกงเห็ดได้ขี้มาให้แต่เช้า ยังเนี่ยถ้วยหั้นกินบ่ บ่เจ
บ่
นี่กินหยังสินตะพลอมพากิน
ตอนเช้าขาไก่
โอ้ ไก่เพิ่นหลายบ่
บ่ ไปซื้อ
เฮ้ ซื้อไก่มาต้ม
เออ
กลางเว็นบ่มี
ข้อยบ่ได้เลือก อันกิน กินผักกินแจ่วก็กินไปข้อย เพิ่นเอามาสู่ลูกติกิน
นี่คือไปหยอดน้ำกรดนำเพิ่นบ่มื้อเช้า
เออ
โอ้ ไปหมดทุกคน
เออ
เพิ่นขีดของอีขี้หลายบ่
บ่ปานใด น้อยหนึ่ง เออ
จะบ่ลอมเฮ็ดหยังมื้อนี้ ไปเขี่ยฉีดยาอีก
เออ
ฉีดของไผ
บ่จัก ลุงเกิกลาวฉีดยาอยู่บ่
ไผ
ลุงเกิก
ฉีด เฮ็ดหยัง
หึ ถามซื่อๆ ดอก
ฮะ
ถามซื่อๆ นึกว่าลาวเซาฉีดแล้ว
ไผบอก
เดาเอา
มันบอกมันเองบ่
บ่ ยายมี นั่งคอย นั่งคอยเหลน หลานสะใภ้
นี่ 9 ค่ำ ยัง 6 มื้อก็ออกพรรษา ตกพรรษา ออกพรรษาสิเมือ
มันออกพรรษามื้อใด
เดือนนี้เพ็งแล้ว
เขาสิไล่ออกติ
บ่ ไล่ออกก็มาขีดยางหารับจ้าง
ห้วย ให้เขากรีดยาง เขาเครื่องกรีดขาน
<laughs>